สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน และขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Lost Story เรื่องราวที่สาบสูญ รายการที่จะพาคุณไปสำรวจตำนานปรัมปรา เรื่องเล่าขาน และเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ที่อาจถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา สำหรับวันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางย้อนกลับไปยังยุคสมัยแห่งทวยเทพ สู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาไกรลาส สถานที่อันเป็นที่ประทับของมหาเทพและมหาเทวี เราจะมาไขปริศนาที่หลายคนอาจเคยสงสัย ทำไมมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เป็นที่เคารพรักของคนทั่วโลก ผู้มีพระนามว่าพระพิฆเนศจึงมีเศียรเป็นช้าง เรื่องราวเบื้องหลังมิใช่เป็นเพียงอุบัติเหตุแห่งโชคชะตา แต่มันคือมหากาพย์ที่เปี่ยมด้วยความรัก ความภักดี ความโกรธเกรี้ยว และการเสียสละอันยิ่งใหญ่ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นจากความปรารถนาอันบริสุทธิ์ของพระแม่องค์หนึ่ง พระแม่ปารวตี ณ สวงสวรรค์ชั้นฟ้า บนยอดเขาไกรราชอันงดงาม แม้จะรายล้อมไปด้วยเหล่าเทพเทวาและบริวารมากมาย แต่ในบางครั้ง พระแม่ปารวตี มเหสีแห่งองค์พระศิวะมหาเทพ ก็ทรงรู้สึกถึงความอ้างว้างในพระทัย พระองค์ต้องปรารถนาในสิ่งที่เป็นของพระองค์โดยแท้จริง ปรารถนาผู้ที่จะคอยรับใช้ใกล้ชิด เป็นทั้งบุตรและผู้พิทักษ์ที่ซื่อสัตย์ภักดีเพียงแต่พระองค์ผู้เดียว เพราะเหล่าบริวารหรือที่เรียกว่าคณะนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่ถวายความภักดีต่อองค์พระศิวะเป็นอันดับแรก ความคิดนี้ได้จุดประกายขึ้นในพระทัยของพระแม่ปารวตี ความปรารถนาที่จะมีบุตร ผู้ที่จะเข้าใจหัวอกของความเป็นแม่ และจะปกป้องพระเกียรติของพระองค์อย่างสุดชีวิตได้ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ ทว่าเปี่ยมด้วยพลังอันแรงกล้า โดยที่ไม่มีผู้ใดล่วงรู้เลยว่า ความปรารถนาอันบริสุทธิ์ในครั้งนี้กำลังจะกลายเป็นชนวนเหตุแห่งเรื่องราวอันน่าทึ่ง ที่จะเปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์แห่งทวยเทพไปตลอดกาล และให้กำเนิดมหาเทพองค์ใหม่ที่โลกต้องจารึก ส่วนที่สองกำเนิดจากพระวรกาย จากความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะมีบุตรผู้ซื่อสัตย์เป็นของพระองค์เอง ในวันที่องค์พระศิวะมหาเทพเสด็จออกไปบำเพ็ญสมาธิเป็นระยะเวลานาน พระแม่ปารวตีจึงได้ตัดสินพระทัยที่จะสร้างชีวิตขึ้นด้วยพระองค์เอง พระองค์ไม่ได้ทรงขอพรจากเทพองค์ใด และไม่ได้พึ่งอำนาจของสวรรค์ แต่ทรงใช้สิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของพระองค์โดยแท้จริง ในขณะที่ทรงเตรียมพระองค์เพื่อส่งน้ำ พระองค์ได้ทรงนำเอามลทินไคลที่เกิดจากการชำระล้างพระวรกาย ผสมกับผงขมิ้นและเครื่องหอมนานาชนิด แล้วทรงรวบรวมพลังแห่งความเป็นแม่ทั้งหมดที่มี ปั้นดินนั้นขึ้นเป็นรูปของเด็กชายผู้หนึ่งที่มีลักษณะงดงามสมบูรณ์พร้อมทุกประการ ราวกับเทพบุตรจุติลงมาเกิด พระองค์ทรงมองดูรูปปั้นนั้นด้วยความรักอันเปี่ยมล้น แล้วทรงเป่าลมหายใจศักดิ์สิทธิ์แห่งชีวิตเข้าไปในร่างนั้น บังเกิดเป็นเด็กชายที่มีชีวิตจิตใจ ผิวพรรณผ่องใส ดวงตาสุกสกาว เปี่ยมด้วยสติปัญญาและความกล้าหาญ พระแม่ปารวตีทรงตั้งชื่อให้เด็กชายผู้นั้น และมอบความรักทั้งหมดให้แก่เขา ดุจดังแก้วตาดวงใจ เด็กชายผู้นี้คือบุตรที่ถือกำเนิดจากพระวรกายโดยตรง ความผูกพันจึงลึกซึ้งและแนบแน่นอย่างที่สุด เขามิได้เป็นเพียงผู้พิทักษ์ แต่เขาคือสายเลือด คือส่วนหนึ่งของพระแม่โดยแท้จริง พระองค์ทรงมอบหมายหน้าที่แรกอันสำคัญยิ่งให้แก่บุตรชายของพระองค์ ในขณะที่พระองค์จะเสด็จเข้าไปสรงน้ำในพระตำหนักด้านใน พระองค์ได้สั่งให้เด็กชายผู้นั้นไปยืนเฝ้าที่หน้าประตูทางเข้า และมีรับสั่งอย่างเด็ดขาดว่า ลูกรักจงเฝ้าประตูนี้ไว้ให้ดี อย่าอนุญาตให้ผู้ใดเข้ามาเป็นอันขาด ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม จนกว่าแม่จะออกมา เด็กชายผู้ถือกำเนิดขึ้นเพื่อถวายความภักดีแด่พระแม่แต่เพียงผู้เดียว จึงรับคำสั่งนั้นด้วยความแน่วแน่และมุ่งมั่น เขาไปยืนประจำอยู่ที่หน้าประตู กอดอกอย่างสง่างาม สายตาจับจ้องไปเบื้องหน้า พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่แรกที่ได้รับมอบหมายอย่างสุดความสามารถ โดยหารู้ไม่ว่าบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขากำลังจะเริ่มต้นขึ้น และผู้ที่จะเดินทางมาถึงนั้น คือมหาเทพผู้เป็นเจ้าแห่งเขาไกรลาส องค์พระศิวะนั่นเอง ส่วนที่สาม การเผชิญหน้าณหน้าประตูสวรรค์ และแล้วในขณะที่เด็กชายผู้ซื่อสัตย์กำลังยืนเฝ้าประตูพระตำหนักอย่างแข็งขัน บรรยากาศบนยอดเขาไกรลาสก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไป เสียงกลองแห่งสวรรค์ดังกึกก้อง เหล่าคณะบริวารต่างพากันทำความเคารพ เป็นสัญญาณว่าองค์พระศิวะมหาเทพได้เสด็จกลับจากการบำเพ็ญสมาธิแล้ว พระองค์เสด็จตรงมายังพระตำหนักส่วนในของพระแม่ปารวตี ด้วยตั้งพระทัยจะไปพบพระมเหสีอันเป็นที่รัก แต่เมื่อเสด็จมาถึงหน้าประตูก็ทรงพบกับเด็กชายแปลกหน้าผู้หนึ่งยืนขวางทางอยู่ พระศิวะทรงทอดพระเนตรเด็กชายผู้นั้นด้วยความประหลาดพระทัย เพราะไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน แต่ก็มิได้ทรงติดใจอันใด จึงมีรับสั่งให้หลีกทางไป แต่เด็กชายผู้ได้รับคำสั่งจากพระแม่มาอย่างเด็ดเดี่ยว กลับปฏิเสธอย่างหนักแน่น เขากล่าวว่า ท่านจะเข้าไปไม่ได้ ท่านแม่ของข้าสั่งห้ามมิให้ผู้ใดย่างกรายเข้าไป พระศิวะทรงนึกขันในทีแรก ทรงคิดว่าเป็นเพียงเด็กน้อยที่ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ จึงตรัสย้ำว่า เจ้ารู้หรือไม่ว่าเราคือใคร เราคือสวามีของปารวตี เจ้าแห่งเขาไกรลาสแห่งนี้ หลีกทางให้เราเข้าไป ทว่าเด็กชายกลับส่ายหน้าและยืนกรานเช่นเดิม ข้าไม่ทราบว่าท่านเป็นใคร แต่คำสั่งของท่านแม่คือที่สุด ข้าไม่อาจให้ท่านผ่านไปได้ ความอดทนขององค์มหาเทพเริ่มหมดลง พระองค์ทรงสัญญาณให้เหล่าคณะบริวารเข้าไปจัดการนำตัวเด็กชายผู้นี้ออกไปให้พ้นทาง แต่เหตุการณ์กลับไม่เป็นเช่นนั้น เด็กชายเพียงคนเดียวกลับต่อสู้กับเหล่าคณะนับร้อยนับพันได้อย่างน่าอัศจรรย์ โดยพละกำลังอันมหาศาลที่ได้รับถ่ายทอดมาจากพระแม่ปารวตี เขาสามารถล้มบริวารของพระศิวะลงได้อย่างง่ายดาย สร้างความตกตะลึงและความอัปยศอดสูให้แก่องค์มหาเทพเป็นอย่างยิ่ง พระเกียรติของพระองค์ถูกท้าทายโดยเด็กแปลกหน้าที่ไม่รู้จักที่มาที่ไป ความโกรธเกรี้ยวได้แปลเปลี่ยนเป็นเพลิงโทสะที่ลุกโชนขึ้นในพระทัยของพระศิวะ บัดนี้การเผชิญหน้าไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของการเข้าไปในตำหนักอีกต่อไป แต่มันได้กลายเป็นบทพิสูจน์แห่งอำนาจและศักดิ์ศรีของมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์ตัดสินพระทัยที่จะลงมือจัดการกับเด็กชายผู้หยิ่งผยอง และแข็งขืนผู้นี้ด้วยพระองค์เอง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรม ที่จะนำมาซึ่งการถือกำเนิดใหม่ แห่งตำนานที่โลกจะไม่มีวันลืม ส่วนที่ สี่ มหาเทวายุทธและโศกนาฏกรรม เพลิงโทสะของมหาเทพได้ถูกจุดขึ้นแล้ว บัดนี้ไม่ใช่การสั่งสอนเด็กน้อยอีกต่อไป แต่เป็นการประกาศศักดาแห่งผู้เป็นใหญ่ในสามโลก พระศิวะทรงเข้าต่อกรกับเด็กชายผู้กล้าหาญด้วยพระองค์เอง การต่อสู้สถานสวรรค์จึงได้อุบัติขึ้น เด็กชายผู้ถือกำเนิดจากพลังของพระแม่ปารวตี แม้จะมีร่างกายที่เล็กกว่า แต่กลับมีพละกำลังที่น่ามหัศจรรย์ เขาสามารถต่อกรกับองค์มหาเทพได้อย่างทัดเทียม อาวุธนานาชนิดถูกนำออกมาใช้ แต่ก็ไม่มีฝ่ายใดเพลี่ยงพล้ำ ทุกครั้งที่พระศิวะทรงใช้อาวุธอันทรงอานุภาพ เด็กชายจะสามารถป้องกันและตอบโต้กลับไปได้เสมอ สร้างความประหลาดพระทัยให้แก่เหล่าทวยเทพเป็นอย่างยิ่ง การต่อสู้ดำเนินไปอย่างยาวนาน ไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุดลง ความอดทนของพระศิวะได้ขาดสะบั้นลงอย่างสิ้นเชิง พระเกียรติของพระองค์ถูกลบหลู่จนถึงขีดสุด ในที่สุด พระองค์จึงตัดสินพระทัยใช้อาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงอานุภาพที่สุด นั่นคือ ตรีศูล อาวุธคู่พระวรกายที่สามารถทำลายล้างได้ทุกสรรพสิ่ง ในชั่วพริบตาแห่งความโกรธนั้นเอง พระองค์ได้พุ่งตรีศูลเข้าใส่เด็กชายอย่างเต็มกำลัง ด้วยอานุภาพอันไร้เทียมทานของตรีศูล ร่างของเด็กชายจึงไม่อาจต้านทานได้ อาวุธศักดิ์สิทธิ์ได้ตัดผ่านลำคอของเขาอย่างเฉียบพลัน ศีรษะของเด็กชายผู้ซื่อสัตย์ได้หลุดออกจากบ่า ลอยหายลับไปในท้องฟ้าอันไกลโพ้น ร่างที่ไร้วิญญาณของเขาล้มลงแน่นนิ่งอยู่บนพื้นหน้าประตูพระตำหนัก สิ้นสุดการต่อสู้ที่เกิดจากความเข้าใจผิด แต่ได้สร้างโศกนาฏกรรมที่ไม่มีผู้ใดคาดคิด ท่ามกลางความเงียบงันและตื่นตะลึงของเหล่าบริวาร องค์พระศิวะทรงยืนนิ่ง จ้องมองผลงานแห่งโทสะของพระองค์ โดยที่ยังไม่ทรงทราบเลยว่า เด็กชายที่พระองค์เพิ่งปลิดชีวิตนั้นคือใคร ส่วนที่ ห้า พระแม่ปารวตีผู้เกรี้ยวกราด ในที่สุดการส่งน้ำก็เสร็จสิ้นลง พระแม่ปารวตีทรงก้าวออกจากพระตำหนักด้วยพระทัยที่เปี่ยมสุข ตั้งพระทัยว่าจะมาพบกับบุตรชายอันเป็นที่รัก แต่ภาพที่พระองค์ได้เห็นเบื้องหน้านั้น กลับทำให้โลกทั้งใบของพระองค์พังทลายลงในพริบตา ร่างของบุตรชายนอนแน่นนิ่ง จมกองเลือดอยู่บนพื้นดิน โดยปราศจากศีรษะ เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด และหัวใจที่แตกสลายของพระองค์ ดังไปทั่วทั้งเขาไกรลาส พระองค์ทรงวิ่งเข้าไปประคองร่างนั้นไว้แนบอุระ น้ำพระเนตรไหลอาบพระพักตร์ดังสายเลือด เมื่อทรงเงยพระพักตร์ขึ้น และเห็นองค์พระศิวะยืนอยู่พร้อมกับตรีศูลในพระหัตถ์ ความจริงทั้งหมดก็ปรากฏชัดในบัดดล ความโศกเศร้าของพระแม่ได้แปลเป็นมหาโทสะที่รุนแรงที่สุดเท่าที่จักรวาลเคยประสบมา พระองค์มิใช่ปารวตีผู้อ่อนโยนอีกต่อไป แต่ได้กลายร่างเป็นมหากาลี อวตารปางดุร้ายที่สุดของพระองค์ ร่างกายของพระองค์เปลี่ยนเป็นสีนิล ผิวหนังเหี่ยวย่น แลบลิ้นยาวสีแดงสด ดวงตาเบิกโพลงลุกเป็นไฟ ทรงประกาศก้องว่า ท่านสังหารบุตรแห่งข้า บุตรที่ข้าสร้างขึ้นมาด้วยกายของข้าเอง ในเมื่อท่านทำลายสิ่งที่เป็นที่รักที่สุดของข้าได้ ข้าก็จะทำลายทุกสิ่งที่ท่านสร้างขึ้นเช่นกัน สิ้นเสียงประกาศนั้น พระองค์ก็ได้ปลดปล่อยพลังอำนาจแห่งการทำลายล้างออกมา จักรวาลทั้งสามภพสั่นสะเทือน ดวงดาวเริ่มดับแสง สรวงสวรรค์บังเกิดความปั่นป่วนวุ่นวาย เหล่าทวยเทพต่างหวาดกลัวจนตัวสั่น เพราะบัดนี้พระแม่แห่งจักรวาลกำลังจะทำลายล้างทุกสรรพสิ่งให้มอดไหม้ไปพร้อมกับความโศกเศร้าของพระองค์เอง ไม่มีผู้ใดหยุดยั้งพระองค์ได้ และชะตากรรมของทุกชีวิตก็ตกอยู่ในอันตรายอย่างมหันต์ ส่วนที่ หก หนทางแห่งการไถ่โทษ มหันตภัยที่กำลังจะเกิดขึ้น สร้างความอกสั่นขวัญแขวนไปทั่วทั้งสวงสวรรค์ องค์พระพรหมและองค์พระวิษณุ พร้อมด้วยเหล่าทวยเทพทั้งปวง ต่างรีบเข้ามาอ้อนวอนต่อพระแม่ปารวตี ขอให้พระองค์ทรงระงับความโกรธเกรี้ยว และยุติการทำลายล้าง แต่ก็ไม่เป็นผล พระองค์ทรงมีเงื่อนไขเพียงข้อเดียวเท่านั้น คือต้องให้บุตรชายของพระองค์ฟื้นคืนชีวิตกลับมาดังเดิม และต้องได้รับการยอมรับนับถือ ให้เกียรติยศสูงสุด เป็นเทพที่ต้องได้รับการบูชาก่อนเทพองค์อื่นใดทั้งหมด ณ วินาทีนั้นเอง องค์พระศิวะ ผู้ซึ่งเพิ่งจะตระหนักในความผิดพลาดอันใหญ่หลวงของพระองค์ ก็ทรงเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและความเสียใจอย่างสุดซึ้ง จากมหาเทพผู้เกรี้ยวกราด บัดนี้แปลเปลี่ยนเป็นสวามีผู้สำนึกผิด ที่ต้องหาทางแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อช่วยจักรวาล และเพื่อปลอบประโลมพระทัยของพระมเหสีอันเป็นที่รัก พระองค์ทรงรับปากกับพระแม่ปารวตีว่าจะทำตามเงื่อนไขทุกประการ แต่ปัญหาสำคัญคือ ศีรษะเดิมของเด็กชายได้หายสาบสูญไปแล้ว ไม่สามารถตามหากลับคืนมาได้ ด้วยสติปัญญาอันล้ำเลิศ พระองค์จึงทรงหาทางออกในทันที พระศิวะได้มีบัญชาแก่เหล่าคณะบริวารของพระองค์ว่า จงรีบมุ่งหน้าไปยังทิศเหนือ และนำศีรษะของสิ่งมีชีวิตแรกที่พวกเจ้าได้พบเห็น ตัดมาให้เราโดยเร็วที่สุด เหล่าคณะเมื่อได้รับบัญชาก็รีบเหาะทะยานมุ่งหน้าไปยังทิศเหนือตามคำสั่งอย่างเร่งด่วน เพราะทุกลมหายใจเข้าออกของพวกเขาในตอนนี้คือชะตากรรมของจักรวาลที่แขวนอยู่บนเส้นด้าย พวกเขาต้องนำศีรษะกลับมาให้ทันเวลา ก่อนที่พลังแห่งการทำลายล้างของพระแม่ปารวดีจะกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างจนหมดสิ้น ภารกิจแห่งความเป็นความตายของทุกชีวิตได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ส่วนที่ เจ็ด เศียรแห่งการเสียสละ เหล่าคณะบริวารขององค์พระศิวะเหาะทะยานมุ่งหน้าสู่ทิศเหนือด้วยความเร็วสูงที่สุดเท่าที่พวกเขาจะทำได้ ชะตากรรมของทุกสรรพสิ่งฝากไว้ที่ภารกิจนี้ พวกเขาเดินทางผ่านป่าเขาและแม่น้ำมากมาย จนกระทั่งในที่สุด สายตาของพวกเขาก็ได้พบกับสิ่งมีชีวิตแรกที่ขวางทางอยู่เบื้องหน้า นั่นคือช้างมงคลตัวหนึ่ง ในตำนานบางฉบับกล่าวว่า ช้างเชือกนั้นคือพญาช้างไอราวัณพาหนะของพระอินทร์ แต่ในอีกหลายตำนานก็เล่าว่า เป็นช้างป่าผู้มีลักษณะพิเศษกำลังนอนหลับอย่างสงบโดยหันศีรษะไปยังทิศเหนือพอดี มันเป็นช้างที่ดูสง่างามและเปี่ยมด้วยบารมี แม้จะหลับไหลอยู่ก็แผ่รัศมีแห่งความศักดิ์สิทธิ์ออกมา เหล่าคณะบริวารหยุดชะงักลง พวกเขามองหน้ากันด้วยความลังเลใจ การจะปลิดชีวิตสัตว์ที่ไม่ได้มีความผิดใด ๆ นั้นเป็นเรื่องที่น่าสลดใจ แต่คำสั่งของมหาเทพและชะตากรรมของจักรวาลนั้นสำคัญยิ่งกว่า พวกเขาจึงได้ทำการขอขมาต่อดวงวิญญาณของพญาช้างตนนั้น กล่าวถึงเหตุจำเป็นอันใหญ่หลวงที่ต้องกระทำในครั้งนี้ และให้คำมั่นว่าการเสียสละของพญาช้างในครั้งนี้ จะได้รับการจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์แห่งทวยเทพไปตลอดกาล จากนั้นด้วยความเคารพอย่างสูงสุด พวกเขาจึงได้ตัดเอาศีรษะของช้างเชือกนั้นมา แล้วรีบเหาะกลับไปยังเขาไกรลาสอย่างเร่งด่วนที่สุด ในขณะเดียวกัน ดวงวิญญาณของพญาช้างผู้เสียสละก็ได้ขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ชั้นสูงสุด เป็นการตอบแทนคุณงามความดีและการอุทิศตนในครั้งนั้น เหล่าคณะบริวารกลับมาถึงเขาไกรลาสทันเวลาพอดี พวกเขานำเศียรช้างอันศักดิ์สิทธิ์นั้นมาถวายแด่องค์พระศิวะ ท่ามกลางสายตาของเหล่าทวยเทพและพระแม่ปารวตีที่กำลังรอคอยด้วยความหวังอันริบหรี่ บัดนี้องค์ประกอบสำคัญในการชุบชีวิตได้มาถึงแล้ว ส่วนที่ แปด การกำเนิดใหม่ นามคเนศ องค์พระศิวะทรงรับเอาเศียรช้างนั้นมาไว้ในพระหัตถ์ พระองค์ทรงทอดพระเนตรไปยังร่างของเด็กชายที่นอนแน่นนิ่งอยู่เบื้องหน้า จากนั้นจึงทรงหลับพระเนตรลง รวบรวมพระสมาธิและพลังทิพย์ทั้งหมดที่มี พระองค์ทรงประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เคยมีผู้ใดเคยเห็นมาก่อน แสงสว่างอันเจิดจ้าได้แผ่ออกมาจากพระวรกาย พระองค์ทรงนำเศียรช้างนั้นจรดลงบนบ่าของร่างเด็กชายอย่างแผ่วเบา ในทันทีที่เศียรช้างสัมผัสกับร่างกาย ปาฏิหาริย์ก็ได้บังเกิดขึ้น แสงทิพย์ได้เชื่อมผสานเนื้อหนังและเส้นชีวิตทั้งหมดเข้าด้วยกันอย่างน่าอัศจรรย์ ร่างของเด็กชายที่เคยแน่นนิ่งไร้วิญญาณ เริ่มมีเลือดเนื้อไหลเวียนอีกครั้งหนึ่ง อกของเขาเริ่มขยับขึ้นลงตามจังหวะการหายใจ ชั่วพริบตานั้น เด็กชายก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ทว่าบัดนี้เขาไม่ได้มีร่างกายเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เขามีวรกายเป็นมนุษย์ แต่มีเศียรเป็นช้าง เป็นรูปลักษณ์ใหม่ที่ดูแปลกตา แต่กลับแฝงด้วยความน่าเกรงขาม และพระบารมีอันสูงส่ง เมื่อพระแม่ปารวตีได้ทอดพระเนตรเห็นบุตรชายของพระองค์กลับมามีชีวิตอีกครั้ง แม้จะมีรูปกายที่เปลี่ยนไป ความโกรธเกรี้ยวทั้งหมดในพระทัยก็มลายหายไปสิ้น เหลือเพียงความรักและความตื้นตันที่เอ่อล้นออกมาเป็นน้ำพระเนตรแห่งความยินดี พระองค์ทรงโผเข้ากอดบุตรชายไว้แนบแน่น การถือกำเนิดใหม่ในครั้งนี้คือการสิ้นสุดของความเศร้า และเป็นปฐมบทแห่งมหาเทพองค์ใหม่ ผู้ที่จะเป็นที่รักและเคารพบูชาของคนทั้งสามโลก ตราบนานเท่านาน เหล่าทวยเทพทั้งหลายที่เฝ้าดูเหตุการณ์ต่างพากันแซ่ซ้องสรรเสริญในปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นเบื้องหน้า ส่วนที่ เก้า พรแห่งปฐมบูชา เมื่อบุตรชายของพระแม่ปารวตีได้ฟื้นคืนพระชนชีพแล้ว องค์พระศิวะมหาเทพก็ได้ทรงทำตามเงื่อนไขข้อที่สองของพระนาง เพื่อเป็นการไถ่โทษและให้เกียรติแก่เด็กชายผู้กล้าหาญและซื่อสัตย์ภักดี พระองค์ได้ทรงสถาปนาบุตรชายผู้นี้ขึ้นเป็นเทพองค์สำคัญแห่งสวงสวรรค์ ทรงประทานนามใหม่ให้ว่าคเนศ อันมีความหมายว่าผู้เป็นใหญ่ในหมู่คณะ หรือเจ้าแห่งบริวารทั้งปวง และยังทรงแต่งตั้งให้เป็นคณปติ คือให้เป็นหัวหน้าของเหล่าคณะบริวารทั้งหมดของพระองค์เอง นับจากนี้ไปบริวารของพระศิวะก็คือบริวารของพระคเนศด้วยเช่นกัน จากนั้นองค์มหาเทพได้ประทานพรที่สำคัญที่สุด ซึ่งกลายเป็นเอกลักษณ์ประจำพระองค์มาจนถึงทุกวันนี้ พระศิวะทรงประกาศก้องให้ทวยเทพทุกองค์ได้รับทราบว่า นับแต่นี้ต่อไปไม่ว่าผู้ใดจะประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตาม หรือจะเริ่มต้นการงานมงคลใดๆก็แล้วแต่ จะต้องทำการบูชาต่อองค์พระคเนศก่อนเทพองค์อื่นเสมอ ผ่อนข้อนี้ได้สถาปนาให้พระคเนศกลายเป็นปฐมบูชา เทพผู้ต้องได้รับการเคารพบูชาก่อนสิ่งอื่นใด การบูชาพระองค์ก่อนจะเป็นการปัดเป่าอุปสรรคทั้งหลายให้หมดสิ้นไป และจะทำให้การงานหรือพิธีกรรมนั้นๆสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ด้วยเหตุนี้เอง พระองค์จึงได้รับอีกพระนามหนึ่งว่า วิคเนศวร ซึ่งแปลว่า ผู้เป็นใหญ่เหนืออุปสรรค ทางด้านเหล่าทวยเทพองค์อื่นๆที่มาชุมนุมกันอยู่ณที่นั้น ต่างก็ร่วมกันประทานพร และมอบศาสตราวุธอันทรงอานุภาพให้แก่พระคเนศด้วยเช่นกัน เพื่อเป็นการยอมรับในสถานะใหม่ของพระองค์ บัดนี้เด็กชายผู้เกิดจากมนทินไคของพระแม่ ได้กลายเป็นมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ทรงสติปัญญา ผู้ขจัดอุปสรรค และเป็นที่รักของทุกชีวิตโดยสมบูรณ์แล้ว ส่วนที่ สิบ จากโศกนาฏกรรมสู่เทพแห่งปัญญา และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดจากโศกนาฏกรรมที่เกือบจะทำลายล้างจักรวาล ได้แปลเปลี่ยนเป็นปฐมบทแห่งการกำเนิดมหาเทพ ผู้เป็นที่รักยิ่งที่สุดองค์หนึ่งของโลก ตำนานนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าขานถึงการต่อสู้และอำนาจของทวยเทพเท่านั้น แต่ยังแฝงด้วยความหมายอันลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ในทุกรายละเอียด รูปลักษณ์ของพระพิฆเนศที่พวกเราคุ้นเคยกันดีนั้น จึงเปรียบเสมือนบทสรุปของมหากาพย์เรื่องนี้ เศียรที่เป็นช้างมิใช่เป็นเพียงเครื่องหมายแห่งการทดแทน แต่คือสัญลักษณ์อันยิ่งใหญ่ของสติปัญญาและความรอบรู้ พระกรรณที่ใหญ่หมายถึงการรับฟังอย่างตั้งใจและแยกแยะได้อย่างดี สายพระเนตรที่เล็กหมายถึงการมองอย่างพินิจพิเคราะห์ มุ่งไปยังเป้าหมายข้างหน้าอย่างแน่วแน่ และงวงที่สามารถหยิบจับได้ทั้งของเล็กและของใหญ่ ก็เปรียบได้กับปัญญาที่สามารถแก้ไขได้ทุกปัญหา หากสังเกตให้ดี เราจะพบว่างาข้างหนึ่งของพระองค์มักจะหักอยู่เสมอ นี่คือเครื่องเตือนใจถึงการเสียสละอันยิ่งใหญ่ ว่าบางครั้งเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่สูงค่ากว่า เราจำเป็นต้องยอมสละบางสิ่งบางอย่างไป เหมือนดังที่ในอีกตำนานหนึ่งเล่าว่า พระองค์ทรงหักงาของตนเอง เพื่อใช้เป็นปากกาจารึกมหากาพย์ที่ยิ่งใหญ่อย่างมหาภารตะ เรื่องราวของพระองค์สอนให้เรารู้ว่า แม้จะถือกำเนิดขึ้นจากความปรารถนาอันเรียบง่าย และต้องเผชิญหน้ากับโศกนาฏกรรมที่โหดร้ายที่สุด แต่ด้วยความซื่อสัตย์ ความภักดี และการถือกำเนิดใหม่ ก็สามารถแปลเปลี่ยนให้กลายเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ได้ บางครั้งจากความผิดพลาดอันใหญ่หลวงที่สุด ก็สามารถก่อเกิดปัญญาและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้เช่นกัน ดังนั้นทุกครั้งที่เราเห็นรูปเคารพของพระองค์ หรือเอ่ยพระนามของพระองค์เพื่อขอพรให้ผ่านพ้นอุปสรรค ขอให้ระลึกไว้เสมอว่า เบื้องหลังเศียรช้างอันเปี่ยมด้วยเมตตานั้น คือมหากาพย์แห่งความรักของพระแม่ ความสำนึกผิดของมหาเทพ การเสียสละของพญาช้าง และความภักดีของเด็กชายผู้หนึ่ง เป็นเรื่องราวที่ย้ำเตือนว่า พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการขจัดอุปสรรคทั้งปวง อาจไม่ได้มาจากอำนาจ แต่มาจากปัญญา ความเข้าใจ และการเริ่มต้นใหม่อย่างถูกต้อง สำหรับวันนี้เวลาของ Lost Story เรื่องราวที่สาบสูญก็หมดลงแล้ว ผมหวังว่าเรื่องราวประถมบทแห่งองค์พระพิฆเนศในวันนี้ จะทำให้คุณผู้ฟังได้ทั้งความรู้และความประทับใจกลับไปไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วกลับมาพบกับเรื่องราวที่อาจถูกลืมเลือนกันได้ใหม่ ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ